สวัสดีครับสวนผสมผักหวานป่าไผ่บงหวานผักหวานป่า มาดูการให้น้ำ แล้วก็พืชพี่เลี้ยง นี่เป็น ชะอม ผักขา ให้น้ำก็เป็นหัวมินิสปริงเกอร์ ออกดีนะครับหัวแดงๆ อันนี้ก็ชะอม โดยมากก็มีชะอม ร้อยกว่าหลุม แล้วก็จะไม่มี ทั้งหมดก็สองร้อย กว่า สองร้อยกว่าหลุม ฝั่งนี้เป็น ผักขิก สลิด ทำค้างให้ ขึ้นค้างแล้ว น้ำก็ออกดีทุกหัว อันนี้เป็นตะไคร้ กอใหญ่ สวยปลูกมาเดือนกว่าแล้วปลูกก่อน อันนี้ก็เป็นสลิด ผักขิก นะครับให้น้ำ น้ำออกดีนะครับออกดี เม็ดก็ ไม่เป็นเม็ด ตรงนี้เป็นเม็ด นี่ก็สลิด ชะอม ชะอมมีแตง มีแตงด้วย อันนี้เป็นแค แคแล้วก็เพกา ผักลิ้นฟ้า มะละกอกล้วย มีทุกอย่างสำหรับแปลงนี้ ที่กินได้ ปลูกไว้หมด นี่เป็นมะกอกน้ำ นะครับสองต้น มีเห็ดด้วยดอกใหญ่เลย แต่เห็ดกินไม่ได้ ไม่เป็นไรถือว่าสมบูรณ์มีเห็ดขึ้น ส่วนทางด้านนั้นก็จะเป็นไผ่บงหวาน บริเวณนี้ก็จะเป็นชะอมทั้งหมด ที่เป็นพี่เลี้ยง นะฮะ พื้นที่ประมาณสองงานกว่าๆก็ได้อยู่ ระยะสองคูณสอง สองร้อยกว่าหลุม สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อน ประมาณ อีกหนึ่งเดือนค่อยดูกันใหม่ ว่ากลับไปทำงานแล้ว ไม่ได้อยู่แล้ว ประมาณเดือนหนึ่งได้กลับมาอีก ค่อยมาดูผลงานกันอีกที สวัสดีครับ